นี่คือรูป พระอาจารย์ซ่วนนะฮะ ก็จะมีรูปปั้นแปลกๆมากมายครับ เป็นความเชื่อ ในสมัยก่อนนะของคนท้องถิ่นนะครับ วันนี้เรามาชมเนี่ยก็คือว่าให้เป็นการศึกษานะครับ เกี่ยวกับความเชื่อของคนท้องถิ่นในสมัยก่อนนะ ซึ่งจะมีความเชื่อในเรื่องของไสยเวทอยู่ มากมายนะครับ แม้แต่ปัจจุบันนี้ก็ยังมีนะความเชื่อแบบนี้
ประภัสราตอนนั้นกำลังดัง
ครับ
เอา ปลัดขิกอาจารย์ซ่วน แล้วก็ได้เป็นนางสาวไทย
อืมนี่คือเรื่องจริงเลยใช่ไหมคุณแม่คุณแม่ทันเหตุการณ์เลยด้วย
เรื่องจริง ทันเหตุการณ์ เพราะว่าหลังจาก แม่ไปเจออาจารย์ซ่วน ประภัสรากบประภัสรา
อืม
เขาได้ดิบได้ดีเป็นนางสาวไทย แล้วเป็นนางเป็นดาราก็เพราะอาจารย์ซ่วน แล้วเขาก็กล้าพูดว่าเขาได้มาเพราะปลัดขิกอาจารย์ซ่วน
อืม
คือพระอาจารย์ซ่วนนี่ท่านจะมีเมตตา มาก แต่คนก็จะมองในมุมมองต่างมุมกัน แต่สำหรับแม่ท่านเป็นพระที่มีเมตตาสูง ไม่ว่าแม่จะมีปัญหาใดๆทั้งสิ้น หลวงพ่อจะไขข้อข้องใจให้แม่ตลอด คือนับถือท่าน แม้แต่ท่านมรณภาพไปทุกวันนี้ก็ยังระลึกถึงท่านอยู่ตลอด นี่คือเรื่องจริงที่เป็นประสบการณ์จริงของแม่
สวัสดีครับ มาพบกันเช่นเคยครับบนช่อง YouTube FaithThaiStory ครับ ผมแอดมินลุงตั้มนะครับ วันนี้ครับผมจะมานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ ความเชื่อนะเป็นความเชื่อ ในอดีตนะฮะเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ไสยเวทต่างๆ ผมก็ไม่ได้มีเจตนานะครับในการที่ทำให้ทุกท่านเนี่ยต้องมาเชื่อเรื่องราวประเภทนี้นะครับเพียงแต่ว่าเป็นการนำเสนอเรื่องราวอีกแง่มุมหนึ่งนะครับที่เคยมีความเชื่อในท้องถิ่น มาก่อนนะฮะก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับสถานที่ที่หนึ่งครับก็คืออุทยานหุ่นปั้นพระอาจารย์ซ่วนครับ พระอาจารย์ซ่วนเนี่ยเป็นพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในอดีตนะฮะก็คือว่ามีชื่อเสียงในด้านของเวทมนต์คาถาในการทำเครื่องรางของขลัง นะก็จุดเด่นของที่นี่ก็คือว่าที่อุทยานหุ่นปั้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยนะครับ ผมก็เคยเดินทางไปบ่อยครั้งนะท่านที่ติดตามช่องของผมเนี่ยก็จะทราบดีนะครับว่าผมเดินทางไป ราวๆ สี่ห้า ปีก่อนนะฮะแล้วก็เดินทางอยู่ไปเนืองๆนะฮะเวลาเดินทางไปที่ฉะเชิงเทราก็จะไปเที่ยวที่นี่เหมือนกันนะ ก็หลายท่านเนี่ยก็คงจะคิดว่า มีความแปลกประหลาดนะฮะเพราะว่ามีหุ่นปั้นมากมายนะครับสร้างเนี่ยบางทีไม่เป็นแบบแผนเลยตั้งเรียงรายนะฮะตามจุดต่างๆนะก็เป็นปริศนาที่ยังคาใจของใครหลายๆคนนะแล้วบังเอิญว่า ช่วงปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ผมได้มีโอกาสไปที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ก็ไม่ได้เกี่ยวกับที่ อุทยานหุ่นปั้นอาจารย์ซ่วนนะ เพียงแต่ว่าที่นี่ครับ ผมไปพักอยู่ที่ ห้วยขาแข้งคันทรีโฮมนะฮะ ซึ่งเป็นรีสอร์ทที่ เป็นแห่งแรกๆของจังหวัดอุทัยธานีที่อำเภอบ้านไร่นะ เป็นสถานที่ที่กว้างขวางมากนะครับ สามารถจัดกิจกรรมเสวนาต่างๆเนี่ยรองรับผู้คนได้นับร้อยเลยนะ ก็ท่านที่สนใจก็ลองไปพักดูนะครับ คือผมไปที่นี่ปุ๊บเนี่ยผมก็ได้ไปรู้จักกับ แม่เปียนะฮะ แม่เปียสุภาพรเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของรีสอร์ทแห่งนี้ ก็ได้พูดคุยสนทนากันนะฮะ ก็เลยทราบว่าแม่เปียเนี่ย เคยศรัทธา แล้วก็เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ซ่วนมาก่อนนะ ผมก็เลยได้สอบถามเรื่องราวนี้นะครับ ก็คือเป็นเรื่องราวที่จากบุคคลที่เคยมีประสบการณ์ตรงจริงๆ ที่เคยพบกับพระอาจารย์ซ่วนนะ แล้วก็ประสบเรื่องราวลี้ลับต่างๆมากมาย ผมก็เลยนำเรื่องราวนี้นะครับ มานำเสนอให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับฟัง แต่ไม่ได้มีเจตนานะครับว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริง เพียงแต่ว่านำเรื่องราวที่บุคคลในอดีตที่เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ซ่วนโดยตรงเนี่ยได้ประสบพบเจอเหตุการณ์ต่างๆ มีความอัศจรรย์อย่างไรบ้างนะลองรับฟังดูนะครับ จากแม่เปียครับ สุภาพร เจ้าของรีสอร์ทห้วยขาแข้งคันทรีโฮมครับ
ครับฮะสวัสดีครับคุณแม่
อ่าหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ
ครับ ไม่ว่าจะเอ่อพอดีพวกเราเนี่ยก็ได้ทำที่อุทยานหุ่นปั้นอาจารย์ซ่วนนะครับ แล้วคราวนี้เราก็เลยมีโอกาสที่ดีได้มาพบกับคุณแม่ทราบว่าคุณแม่เนี่ยเป็นลูกศิษย์กับอาจารย์ซ่วนด้วยนะครับ ไงก็ขอขอสอบถามประสบการณ์ที่คุณแม่เนี่ย รู้จักกับอาจารย์ซ่วนนะครับ ว่าว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ยินดีนะคะ เพราะว่าแม่เนื่องจากว่าถ้าเท้าเท้าความนิดนึง พอดีคุณพ่อทำงานอยู่ช่วงนั้นอยู่ที่โครงการ เขาหินซ้อน
ทางซ้อนเนี่ย
นะคะแล้วแม่ก็ไปไปมามาแล้วแม่ก็เป็นคนที่ซน ก็เลยได้มีโอกาสไปกราบท่านค่ะไปกราบท่านก็มีความรู้สึกว่าท่านก็เป็นพระที่ตอนนั้นกำลังดังเกี่ยวกับหาเงินสร้าง สนามฟุตบอลหรือสนามอะไรให้กับเด็กอะ่ะ
อืม
แล้วก็จะมีลงหนังสือพิมพ์
อืม
กำลังดังแล้วก็เข้าไปดูเอ๊ะท่านเป็นยังไงอะไรเงี้ยปรากฏเมื่อไปสัมผัสกับท่านแล้วเนี่ยท่านมีเป็นพระรูปหนึ่งที่มีเมตตาสูงมาก แล้วก็มีทางท่านมีอภิญญาทางด้านอิทธิฤทธิ์ เพราะฉะนั้นบางคนจะรับท่านไม่ได้ แต่แม่น่ะเป็นคนที่อะไรนะคะเรามีเชื้อสายจีนแล้วก็เอ่ออะไรนะคะมีประสบการณ์อะไรต่างๆก็ศรัทธาในตัวท่าน
ครับ
จนกระทั่งมีวันหนึ่ง แม่ก็ได้รู้ว่าท่านไปสร้างเจดีย์ พระธาตุที่เมืองโยนกนคร แม่ก็ได้คุยจากท่าน ตอนนั้นก็รู้จักโดยท่านผู้การ เถลิงภาสบุตรกับคุณสุปานีภาสบุตร
อืม
นะคะซึ่งตอนนั้นรู้ว่าท่านเป็นเลขาของดรอาทิตย์อุไรรัตน์ ก็ด้วยความที่พอรู้จักแล้วก็มีความเลื่อมใสก็เลยร่วมสร้าง พระที่ยืนรอบพระธาตุมีสี่องค์คือพระประจำวันมีวันอาทิตย์วันอะไรนะแม่พอดีเกิดวันอาทิตย์พอดี
อืม อืม
ก็เลย มีความรู้สึกศรัทธาท่านก็เลยบอกงั้นขอเป็นเจ้าภาพองค์หนึ่งที่จะยืนรอบพระธาตุ
อืม
นะคะซึ่งจะสร้าง เอ่อเพื่อถวายให้กับตอนนั้นสมเด็จย่า แล้วก็จะไปเปิดฉลองเมื่อพระธาตุเสร็จ ก็นัดแนะกันเลยค่ะว่าเมื่อพระธาตุเสร็จเราจะไปฉลองกัน ค่ะจากประสบการณ์เนี้ยค่ะความที่ บุญบารมีเรา สร้างพระรอบพระธาตุจริงพระประจำวันวันเกิดคือวันอาทิตย์แต่วาสนา มีไม่พอ เนื่องจากว่า กรรม วิบากกรรม ทำให้เช้าวันนั้นนะคะ บ่ายจากเนื่องรถเก้าเก้าเก้าไปเชียงแสน
อืม
แต่เช้าเนี่ย พ่อบ้านบอกว่าเธอจะไปกับฉัน หรือเธอจะไปบวชเพราะเตรียมตัวใส่กระเป๋าชุดขาวไว้แล้วจะไปฉลองพระธาตุพระลุงพระอาจารย์ส้วนบอกว่าให้ไปปฏิบัติสักสามวันเนาะ เพื่อจะได้ได้บุญเยอะๆ แต่ปรากฏว่า พ่อของป้าป๋าพ่อของสามีเกิดเสียชีวิตวันนั้นพอดี
อืม
เช้านั้นเขาก็เลยถามว่าเธอจะไปกับฉันหรือเธอจะไปบวช ก็นึกถึงอ้าวคนตายไม่ได้ตายหลายหนตายหนเดียวเราก็ต้องไปตายก่อนสิพ่อเขาตายเขาตายหนเดียวอะ
อืม
ปรากฏว่าก็ไปค่ะจัดกระเป๋าจากชุดขาวต้องเอาชุดขาวออก ใส่ชุดดำไปแทนก็ลงไปจังหวัดตรัง ไปอยู่ จนจบงานขึ้นมา ปรากฏว่าหลังจากนั้นน่ะ ประมาณจำได้ยี่สิบสองวันหลังจากไป งานศพ ซึ่งมันก็ ไม่ได้ไปงานฉลองที่จะไปบวชกับท่าน ปรากฏว่าตัวเองเกิดอุบัติเหตุ รถชนลูกสาวคนโตคือตอนนั้นกำลังสร้างรีสอร์ทปีสองเราเริ่มทำรีสอร์ทปีสามสี่
อืม
อุบัติเหตุก็ปีสามประมาณเดือนกรกฎาคมยี่สิบสองกรกฎาคมสามหกมั้งคะ
อืม
ก็ รถชน ชนเนื่องจากว่า เขากำลังทำถนนระหว่างบ้านไร่กับรีสอร์ทเนี่ยค่ะ ประมาณสิบกิโลกลางทาง ระหว่างทำถนนเนี่ยค่ะฝุ่นมันเยอะ
อืม
น้องแหม่มเขาก็ turn เกียร์แซงคันหน้าเขาจะว่าเป็นรถตู้ฝุ่นมันตลบเลยคิดว่าข้างหน้าว่าง
อืม อืม อืม
ไอ้คันนู้นที่มันมาทางตรงมันก็คิดว่า มันก็แบบว่า
ครับ
ขับเต็มที่ รถประสานงาชนกันเต็มที่
พนักงาน ครับ
ปรากฏว่าแคสซีแม่เนี่ยรู้สึกจะจำได้อีซูซูสีขาวแคสซีที่มันตรงอย่างเงี้ยมันเป็นรูปตัววี
อืม
เพราะว่าตอนที่ชนกันเนี้ยไม่มีใครหลบใคร ถ้าหลบซ้าย
อืมอืม
แม่ตาย
อืม
เบลก็ไม่ได้คาดหลบขวาลูกตาย
อืม
โชคดีที่มันมาเจอกันตรงที่มันไม่ได้หลบกันเลย
อ๋อครับ
ใช่ไหมเครื่องกับเครื่องมันชนกันเต็มที่ ผลคือแม่ไม่ได้คาดเบล
อืม
หน้าแม่ไปกระแทก กระจกข้างหน้าแล้วไม่ถอนเพราะอะไรรู้ไหมคะ
อืม อืม
ตอนนั้นช่วงนั้นเรากำลังสร้างรีสอร์ทช่างสี่ห้าสิบคนขนน้ำแข็งเป็นลูกๆสองลูกท้ายรถกับข้าวอีกเต็มเลยเพื่อจะมาเลี้ยงน้องๆที่มาร่วมสร้างรีสอร์ท
อืม อืม
ความที่มันชนปุ๊บเนี่ยน้ำแข็งมันกระเด้งมาโชคดีที่เรามีปิกอัพสองตอนตอนสองเนี่ยค่ะมันมาชนกับตอนหน้าเลย
อืม อืมครับ
ด้วยความที่น้ำแข็งมันชนปุ๊บแล้วมันเด้งกลับเนี่ย
อืม
หน้าแม่ติดกับกระจกเลย
อืม
หมอบอกว่า เย็บไปเท่าไหร่ สองร้อยกว่าเข็ม
โอ้โหครับ
ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
อืม
ไปพบหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
อืม
ท่านบอกว่าเดี๋ยวท่านหมอนับอาท่านไปแล้วเออให้ตามไป
อืม
แต่ในรายเคสหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยจะมีปีกย่อยอีกเยอะค่อยว่ากันนะคะ
อืมอืม
ปรากฏว่าแม่ฝึกอานาปานสติเตรียมตัวตาย เพราะตอนนั้นหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านมรณภาพแล้ว
อืม
แต่ได้ได้ทิ้งท้ายว่าถ้าท่านไปให้ตามไป แม่ก็เตรียมตัวตายไว้ก่อนตาย เรามาใช้ได้ตอนวันที่อุบัติเหตุ เพราะจิตกับกายเนี่ยพอมันชนปั้งเนี่ยมันเหมือนร่างแม่เนี่ยแตกเป็นผงธุลี แต่จิตตอนนั้นหลังจากแตกปุ๊บจิตมันรวมตัวว่าถ้าตาย ถ้าพิการขอตายเลย ถ้าไม่พิการขอให้เจอยาดีหมอดีแล้วมันต่อรองด้วยนะจะบวชชีพราหมณ์ให้จะถวายสังฆทานจะสร้างพระประธานขอเจ้ากรรมนายเวรอย่ามาซ้ำเติม
อืม
อันนี้นี่คือต้องต้องขอบคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำเพราะว่าท่านสอนอานาปานสติ แล้วเรามาใช้ได้เมื่อตอนที่ เราวิกฤตที่สุดของชีวิต ทำให้จิตเราไม่คิดถึงสมบัติไม่คิดถึงครอบครัวไม่คิดถึงอะไร มันมีสติในการต่อรองระหว่างความเป็นความตาย
ครับ
ค่ะและหลังจากนั้นหลวง เราก็ทราบข่าวจากผู้การถลิงกับพี่สุปานีว่าหลวงพ่อส้วนรู้ข่าว ท่านให้
อืม
หัวหน้าสัตว์พุ่มกับเช็คเลยว่า จากที่แปดริ้วฉะเชิงเทรามาที่นี่ว่าแม่เป็นไงบ้างอะไรบ้างแล้วท่านสวดมนต์ช่วยแม่ตลอด
อืม
นะคะนี่เป็นอานิสงส์ที่อยากจะบอกว่าหลวงพ่อท่านมีญาณทัศนะ ซึ่งท่านเป็นมาทางด้านอิทธิฤทธิ์เพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกว่าประวัติคือมีความศรัทธาท่านมาก ใครจริตของท่านบางท่านที่ไปกราบท่านก็อาจจะไม่รู้ แต่เรารู้ว่าจิตของท่านมีเมตตาสูง
แล้วประสบการณ์เรื่องที่เอ่ออาจารย์ช่วงเคยเคยทำพิธีต่อต่อชะตาด้วยแล้วก็ของ
ของขึ้น
อ๋อ
ขึ้นด้วยเนี่ยคือเป็นยังไงครับ
ค่ะ ก็ตัวเองจะเป็นคนที่ ตอนอยู่ตอนนั้นนะคะแม่มีอาการคือป่วยหาสาเหตุไม่ได้ แล้วก็ต้องมาต่ออายุกับอาจารย์ซ่วนเวลาเล่าอะไรถึงความฝันอะไรที่ชอบจะฝันอะไรที่ประหลาดประหลาดอาจารย์ซ่วนก็จะต่ออายุให้เวลาต่ออายุเนี่ยนะคะมันเป็นที่มหัศจรรย์เพราะว่าระหว่างที่ท่านสวดอยู่องค์เดียวนั่นแหละใบไม้จะหมุนรอบตัวแม่เลย
อืม อืม อืม
แล้วพอต่อเสร็จท่านก็ว่าเอาเสร็จแล้ว แต่นั่งไว้ก่อนนะยังไม่ได้เลิกเดินทาง พอสักพักหนึ่งได้เวลาที่ท่านบอกคุณว่าอ่ะกลับบ้านได้แล้ว ท่านจะมีวิธีค่ะท่านต่อจนกระทั่ง แม้แต่ไปต่อกับนางสิบสองต่อประจำหลวงพ่อส้วนจะต่ออายุให้ตัวเองประจำ
ตรงตรงที่ตรงที่เป็นหุ่นนางสิบสองยืนยืนเรียงกันใช่ไหมฮะอ๋อตรงนั้นนั่นเอง
ใช่ใช่ค่ะตรงนั้นนะคะแม่ก็ไปต่อ
ครับ
คือหลวงพ่อส้วนต่อจนกระทั่งมีวันหนึ่งให้นางสิบสองทั้งหมดเนี่ยให้แม่ไปอยู่ที่นั่นแล้วให้ไปต่อท่านจะต่ออยู่เรื่อยๆแม้แต่จะเป็นยอดเขาของท่านมีอีกแห่งหนึ่ง
อืม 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 ที่เขาดงยางเหรอฮะใกล้ๆที่พนมสารคามใช่ไหม
นั่น ใช่
อ๋อ
มันจะมีเขาสูงยอดเขาอีกเขาหนึ่ง
อ๋อเหรอ เออเออเออ
ตรงยาง
นั่นเขาดงยาง
นั่นแหละค่ะนั่นแม่ก็ไปมานะคะแต่แม่จำไม่ได้ว่าชื่อเขาอะไร
อ๋อ
เพราะฉะนั้นจะเกี่ยวพันกับท่านเพราะว่าแม้แต่ท่านมรณภาพแล้วเนี่ยท่านยังมาเข้าในนิมิตเลยเวลาดวงที่แม่ไม่ดี แม่ไม่ดี ท่านก็จะมาส่งพลังแสงสีเหลืองให้แม่
อืม
ซึ่งแม่บอกว่าถึงแม้สังขารท่านจะไปแล้วแต่จิตวิญญาณที่ท่านยังมีความผูกพันและดูแลลูกศิษย์อยู่
อืม
แม่ก็ขอ อนุโมทนานะคะที่หลวงพ่อ ให้ตัวเองตั้งแต่ปีสามหกจนตอนนี้หกสี่แล้ว แล้วก็ถ้าเป็นไปได้จะพาคณะ ไปเยี่ยมชมเมืองโยนกนครซึ่งอยู่ห่างจาก
ครับสำเร็จครับ
สามเหลี่ยมทองคำ อีกสิบเจ็ดกิโลถึงสามเหลี่ยมทองคำนะคะมีโอกาสแม่จะพาไปนะคะซึ่งมีศาลแม่บัวเขียวแล้วก็มี เจดีย์ บรรจุพระธาตุนะคะเขาเรียกเขาเรียกอะไร เจดีย์บรรจุพระธาตุสูง
ที่ที่ที่อาจารย์ส้วนสร้างไว้ใช่ไหมอ๋ออาจารย์ส้วนก็สร้างตรงนั้นด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็มีองค์ค่ะแล้วก็มีองค์ที่แม่ภาวนาร่วมสร้างไว้มุมหนึ่งของของของสี่ทิศนะคะ
ครับ อ๋อครับ
ค่ะก็อยากจะฝากว่าครูบาอาจารย์ที่ท่านร่วงลับไปแล้วเนี่ย อดีตท่านก็ พระเจ้าบอกตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายท่านก็แต่ละภพแต่ละชาติท่านก็มาสร้างความดี
ครับ
บางครั้งถามหลวงพ่อไปไหนไปยืนแช่อยู่ไปเนาะยืนแช่ทั้งวันนะของท่านร้อนวิชา
อืม
เพราะท่านมาทางด้านอิทธิฤทธิ์
อืม
แช่อยู่ที่เขาเรียก ท่าลาดอะของท่าลาด
อ่าแม่น้ำท่าอ่าของท่าครับ
ทั้งวันเลย เพราะว่าท่านร้อนวิชาไง
อืม
ค่ะแต่ว่าด้วยความเมตตาเวลาจะพบท่านเนี่ยจะมีแม่บ้านนะวิ่งมาดูก่อนว่าใคร แล้วก็ไปบอกรายงานท่านแล้วท่านก็จะบอกบอกอีกทีว่าให้พบหรือไม่ให้พบแล้วท่านก็จะมีอิฐบล็อกทำเป็นเหมือนค่ายกลเหมือนหนังจีนเลยเข้าตรงนู้นออกทางนี้มีคนนำ
อืม อืม อืม
ซึ่งเราก็เข้าไปแล้วก็ขำอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
แต่ว่าแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องจริงที่เมื่อ
เออ จะต้องเดินสลับไปสลับมาใช่ไหมเออ
สามสิบใช่ใช่จะมีค่ายกลเลยพูดง่ายๆเรามีความรู้สึกว่าเราเอ้ยพระอาจารย์นี่โอ้ต้องมีค่ายค่ายกลแล้วท่านไม่ได้ต้อนรับทุกคนท่านจะส่งยานว่าอันนี้จะให้ใครเข้า
ใช่คน อืม ได้ครับอ๋อ
เข้าพบไหมแต่สำ
ซึ่งในนั้นกุฏิกุฏิก็จะมีหลายๆหลังแต่ท่านก็อยู่องค์เดียว
อยู่องค์เดียวไม่มีพระรูปรูปอื่นเพราะบารมีของท่านนี่เหมือนกับท่าน
อ๋อ อืม
มีญาณอย่างรู้
อืม
แต่เพียงแต่บางคนก็จะมองท่านเป็นมุมมองต่างๆอันนี้เราก็ไม่รู้แต่มุมมองที่ตัวเองเห็นท่านเป็นพระที่เมตตาสูงแล้วก็รักลูกศิษย์แล้วเคยทำนายตัวเองไว้ว่า
อืม
จำไว้นะดวงตัวเอง ใครยิ่งรังแกเรายิ่งดัง
อืม
แล้วก็ไม่ได้รวยเป็นสิบล้านนะต้องเองต้องรวยเป็นร้อยล้านนะแล้วก็โมทนา แล้วทุกวันนี้ก็เป็น แม่ก็ไม่ได้รวยถึงร้อยล้านแล้วนะ แต่ว่าเรารวยในการที่จะดำเนินรอยตามคุณครูบาอาจารย์ที่ท่านสอนสั่งเราให้หนึ่งมีความกตัญญูแล้วก็รักผืนแผ่นดิน แล้วก็ทุกลมหายใจที่ท่านต่อเวลาให้เราก็คือเรารู้อยู่แก่ใจว่าท่านต้องการให้เรามาทำหน้าที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกหลานในรุ่นต่อๆไป นะคะค่ะ
ครับแล้วแล้วแม่มีวัตถุมงคลอะไรที่ติดตัวไหมครับของพระอาจารย์ซ่วน
อ๋อก็ปลักขิกอาจารย์ซ่วนไม่ห่างตัว
อืม
สมัยก่อนอาจารย์ซ่วนจะบอกว่ามีปลักขิกที่เป็นกริ่ง
อืม
ถ้าจะเดินทางเนี่ยสั่นกิ่งก่อนถ้ากริ่งไม่ดังไม่ให้เดินทาง
อืม
ถ้ากริ่งดังไปได้ นะคะแม้แต่ที่ในรีสอร์ทนี่แม่ก็คุณยายคุณยาย
อืม
คุณยายคือแม่ของแม่เอาไปฝังไว้หน้าป้ายตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าฝังอยู่ตรงไหนแล้วนะคะและตอนที่อุบัติเหตุเนี่ยค่ะอยากจะเท้าความว่าหลวงพ่อบอกที่เนี่ยมันเป็นเมือง
อืม
เจ้าที่แรง แล้วก็หลังจากอุบัติเหตุแล้วท่านรู้ว่าเรามาทำที่ที่เขาอยู่กันปฏิบัติสงบแล้วมาทำให้
อืม
พื้นที่เนี่ย มันอึกกระเลิกอึกกระทึกอ่ะเขาก็ต้องการสกัดดาวไม่ให้เราสร้างต่อ
อืม
แต่ด้วยบารมีของจันส้วนก็เลยทำให้เราพยายามสร้างตอนนี้ถ้าไปดูนะคะจะมีศาลแม่ไม้
อืม
เพราะว่าเขาเคยเขาเคยขึ้นลงด้านด้านหลังจะเป็นเขานะคะซึ่งมีถ้ำที่ใหญ่มาก
อืม
แล้วก็ถ้าวันดีคืนดีเจ้าคณะอำเภอจะบอกว่าที่นี่จะมีแก้วเสด็จ ตอนที่ วันพระสงบสงบเนี่ยจะมีจากเขาลูกนู้นเขาลูกนี้เขาลูกนั้นแล้วเขาก็มาเจอกันแล้วเขาก็จากกัน
อืม
คือที่นี่เป็น และที่สำคัญที่นี่เจ้าคณะอำเภอเมืองอาจารย์ไหมวัดหนองย่านางบอกโยมมาอยู่ที่นี่ได้ไง บอกอ้าวแล้วทำไมล่ะคะท่านที่นี่เจ้าที่แรงเหรอคะเห็นโยมอยู่สบายดีแล้วมันเป็นอะไรล่ะคะท่านที่นี่เป็นที่ตั้งค่ายรบเก่า เพราะท่านเป็นพระธุดงค์สมัยที่ก่อนเราเยอะ
อืม
นะคะ เราก็เลยมีความรู้สึกอืมนะเราก็เป็นคนตะวันออกแต่ทำไมต้องมาเป็นเจ้าของอยู่ที่ตรงนี้ซึ่งมีเอกสารสิทธิ์ถูกต้องร้อยกว่าไร่แล้วก็อยู่ดีกินดีมาอยู่ทุกวันนี้แสดงว่าภพชาติเดิมเราอาจจะให้สัจจะ ไว้ตั้งแต่อดีตชาติว่าภพหนึ่งภพใดเราจะมาทำที่นี่ให้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วเราก็มีอนุสาวรีย์เสด็จแม่ศรีสุโยไทยเพราะท่านมาเข้านิมิต กับพระที่อยู่ที่สำนักว่า ให้สร้างไว้เถอะคนที่มาเที่ยวจะได้มากราบไหว้ท่านเพราะ เดี๋ยวนี้ลูกหลานลืมท่านหมดแล้ว นะคะดังนั้นที่นี่ด้านหลังเราเป็นสำนักปฏิบัติธรรมหลังจากอุบัติเหตุแล้ว ได้ไปทำตามที่ต่อรองไว้ก็เลย มีความรู้สึกอยากสร้างที่ปฏิบัติธรรมเพื่อให้คนอื่นเขาได้เห็นเหมือนที่เราเห็นปกติแม่ปฏิบัติธรรมหลวงพ่อสุนทรสุขเถื่อนจะปฏิบัติที่ถ้ำ พระธาตุเมืองเทพ ไปเจ็ดวันอีกเจ็ดวันลงไปสิบห้าวันลงเพราะว่าแม่ช่วงนั้นขาก็ไม่ดี อะไรเงี้ย
อืม
พอไปได้สัจจะในถ้ำได้เห็นว่าถ้าเราปฏิบัติแล้วเนี่ย เราจะมีสติมีปัญญา ชีวิตเรามันมันเราหลงกับทางโลก แล้วเราก็ยึดติดแล้วเราก็ทุกข์ พอมันคลายไอ้ความยึดมั่นถือมั่นปล่อยวางได้ อยากให้คนอื่นเห็นเหมือนเราก็เลยมาสร้างปฏิบัติธรรม ซึ่งในนั้นจะมีองค์พระแม่กวนอิม แล้วก็มี อนุสาวรีย์เสด็จแม่ศรีสุไทยงั้นถ้ามีโอกาสนะคะใครดูทริปนี้ใครดูตรงนี้ ห้วยขาแข้งคันทรีโฮมรีสอร์ทยินดีต้อนรับนะคะและถ้าใครอยากมาปฏิบัติธรรมกินนอนเราไม่คิดเงินเลย ขอให้ เรามีสถานที่ที่จะธุดงควัตรก็ได้จะอยู่แบบ ไฮโซเราก็มีแม่จะสร้างไว้เจ็ดห้องอยู่ใน หมู่บ้านผู้ปฏิบัติธรรม
อืม
กินฟรีอยู่ฟรีขอให้ปฏิบัตินะไม่ใช่เช้าเอ็นเพนนอนสายพักผ่อนแม่ไม่รับนะ ฮะต้องมาปฏิบัติเพื่อรู้ตามความเป็นจริงที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือครูบาอาจารย์ได้สอนสั่ง ท่านจะเป็นครูบาอาจารย์ที่ไหนวิชาอะไรแม่ไม่รังเกียจแต่ขอเป็นเนื้อนาบุญเป็นสถานที่ให้ทุกคน นะคะอยู่ให้อยู่กับทุกข์โดยไม่ทุกข์ นะคะก็ฝากไว้นะคะถ้าใครดูทริปนี้เรียนเชิญค่ะห้วยขาแข้งคันทรีโฮมรีสอร์ทอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีหรือโทรมาหาแม่ก็ได้ศูนย์ แปด ห้า ห้าเก้าสาม หกเก้าห้าห้า
อืม
ยินดีต้อนรับตลอด
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขอให้มานะคะ ยินดีค่ะนะคะประภัสราตอนนั้นกำลังดัง
ครับ ครับ
เอา
อืม
ปลัดขิกอาจารย์ซ่วน แล้วก็ได้เป็นนางสาวไทย
อืมเดี๋ยวนี้คือเรื่องจริงเลยใช่ไหมคุณแม่คุณแม่ทันเหตุการณ์เลยด้วย
เรื่องจริง ทันเหตุการณ์ เพราะว่าหลังจากแม่ไปเจออาจารย์ซ่วนอภัสราไปดูสิประภัสรากบประภัสรา
อืม
เขาได้ดิบได้ดีเป็นนางสาวไทยแล้วเป็นนางเป็นดาราก็เพราะอาจารย์ซ่วน แล้วเขาก็กล้าพูดว่าเขาได้มาเพราะปลัดขิกอาจารย์ซ่วน
อืม
คือพระอาจารย์ซ่วนนี่ท่านจะมีเมตตา มาก แต่คนก็จะมองในมุมมองต่างมุมกันแต่สำหรับแม่ท่านเป็นพระที่มีเมตตาสูง
อืม
ไม่ว่าแม่จะมีปัญหาใดๆทั้งสิ้น หลวงพ่อจะไขข้อข้องใจให้แม่ตลอด คือนับถือท่าน แม้แต่ท่านมรณภาพไปทุกวันนี้ก็ยังระลึกถึงท่านอยู่ตลอด อืม นี่คือเรื่องจริงที่เป็นประสบการณ์จริงของแม่ โอเค
ขอบคุณมากครับแม่ครับครับสวัสดี
<laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค
เออเดี๋ยวเมื่อกี้ผมผมเออไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่ต้อง